กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อ Facebook นะคะ แบบไม่ต้องใส่รหัสผ่าน อัปเดตใหม่ล่าสุด จะมีวิธีการยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้า Facebook จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนกดขีด3ขีดมุมบนขวามือนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนขึ้นหาคำที่ว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นกดคำว่าการตั้งค่า จากนั้นนะคะให้ทุกคนหาคำว่ารายละเอียดส่วนตัว ถ้าเจอแล้วกดเข้าไปเลยนะคะ พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดคำว่าโปรไฟล์เนี่ยนะคะ อยู่บรรทัดแรกเลย จากนั้นให้ทุกคนกดลูกศรขวามือนะคะ จากนั้น หน้านี้จะมีให้เราเลือก4หัวข้อเลยนะคะ แต่เราจะเลือกชื่อนะคะ หัวข้อแรกเลย ทีนี้ให้ทุกคน กดเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เรา พิมพ์ลงไปเลยว่าเราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะคะ อันนี้ ขอเปลี่ยนชื่อสักครู่นะคะ อันนี้ก็นามสกุล ชื่อ ขออภัยค่ะ ถ้าเรา กดเปลี่ยนชื่อในตอนนี้ไปแล้วนะคะ จะเปลี่ยนได้อีกทีก็คือต้องเลย 60 วันไปก่อนนะคะ ก็ประมาณอีก 60 วันเราถึงจะเปลี่ยนใหม่ได้ อันนี้ก็พอเราใส่ชื่อใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกดคำว่าตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ให้ทุกคนกดบันทึกการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนชื่อสำเร็จแล้วนะคะ ก็ทีนี้เราจะย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าชื่อเราได้เปลี่ยนเรียบร้อยหรือยัง กดเข้าโปรไฟล์ของเรานะคะ มุมบนซ้ายมือ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่า ชื่อเราได้เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ล่าสุดที่เราได้ ใส่ ขออภัยค่ะ เปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นใช่ไหมคะว่านี่ เห็นไหมนี่เป็นชื่อใหม่ของเราเลย ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ เห็นผลแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ